สวัสดีค่ะ พบกับพลอยอุบลเซอร์วิส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ค่ะ วันนี้เราจะพามาดูการติดตั้ง ARB Base Rack บนกระบะ ISUZU D-MAX กันค่ะ ว่าช่างเขามีการติดตั้งกันยังไง ติดเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาแบบไหน ตามมาดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการติดตั้ง ARB Base Rack บนรถ ISUZU D-MAX หล่อเท่กันเลยทีเดียวใช่ไหมคะ หากท่านใดสนใจอยากติดตั้งแร็คหลังคาเท่ๆแบบนี้ที่เหมาะกับการใช้งานบรรทุกของหนักๆได้สะดวก สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ARB UBON สี่คูณสี่ Accessory และอุบลเซอร์วิส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ไลน์ แอด แอด อุบลเซอร์วิส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หรือจะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง สองศูนย์หนึ่ง ห้าห้าหนึ่งห้า ศูนย์หกสอง สองศูนย์หนึ่ง ห้าห้าหนึ่งห้า ค่ะ สำหรับวันนี้พลอยต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ